إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقد قال الله تعالى جل ذكره في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العلي العظيم. ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลาย ชีวิตของเราในดุนยานี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเนี่ยมีชีวิตในการที่จะต้องอยู่ร่วมกันรวมกันในสังคม และในขณะเดียวกันพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กำหนดสิ่งที่จะทำให้ชีวิตที่อยู่ภายใต้สังคมเนี่ยดำเนินไปในวิถีทางแห่งอัลอิสลาม ที่มีกรอบมีเส้นทางมีความชัดเจนในการดำรงไว้ซึ่งชีวิตในดุนยานี้ ท่านที่เคารพครับ มนุษย์โลกคือเป็นมนุษย์ที่อยู่เป็นสัตว์สังคม อาจจะเริ่มต้นจากสังคมในครอบครัว ซึ่งมีจำนวนไม่มากกับผู้คนที่จะรังสรรค์ประโยชน์หรือก่อให้เกิดกรณีประเด็นปัญหา อาจจะมียุ่งกับคนไม่เยอะในครอบครัว แต่ขอให้ท่านได้รู้ไว้ว่าในสังคมเล็กๆของครอบครัวนี่แหละ มันคือปัญหาอันยิ่งใหญ่ มันความสำคัญที่มากมายที่เราจะต้องจัดการกับครอบครัวก่อน และในขณะเดียวกันท่านที่เคารพทั้งหลาย การที่เราจะอยู่เนี่ยในโลกของดุนยาใบนี้ท่านที่เคารพครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงดำรัสไว้ในซูเราะห์อัลฮุจุรอตที่ได้อัญเชิญให้พี่น้องได้ฟังสักครู่ว่า มันมีแหล่งที่มาของการที่จะใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างไร เพราะท่านอย่าลืมว่าโลกดุนยาใบนี้มันเป็นทางผ่านของเรา มันเป็นเสมือนคนแปลกหน้าที่จะมาอยู่ในโลกนี้ ไม่จีรังไม่ยั่งยืน ในขณะเดียวกันเราจะต้องรู้โจทย์และกรอบแห่งการดำเนินชีวิตของเราให้ถูกต้องตรงกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางไว้ กำลังจะบอกกล่าวกับท่านทั้งหลายว่า อัลลอฮฺสร้างมนุษย์มาเนี่ยมีทั้งชายหญิง แล้วพระองค์ก็สร้างมานี่จะอัลนะกุมชุอูบะวะกะบาอิลพระองค์ได้สร้างความแตกต่างขึ้นในโลกใบนี้ บุคคลที่มีเรื่องของการ อยู่ชาติพันธุ์ เชื้อชาติศาสนาผิวพรรณความรู้สึก DNA ต่างกันในโลกใบนี้ แต่เสร็จแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้บอกกับเราว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นน่ะลิตะอารอฟู นี่คือศิลปะ ศาสตร์ที่อัลลอฮฺตะอาลาวางไว้ก็คือสร้างมาอย่างนั้นแต่ศิลปะของการที่เรานั้นจะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาอย่างไร ตัวเราเป็นอะไร เพื่อนของเราเป็นอะไร แล้วก็บุคคลที่ไม่ใช่ศาสนาเดียวกับเราจะทำอย่างไร ในการที่จะอยู่คู่กับเขาโดยไม่เสียหลักของความเป็นมุสลิมผู้ศรัทธา อินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมอัลลอฮ์จึงบอกในอายะในอายะนี้ถัดมาว่า ดังนั้นคนที่จะสำเร็จและถือว่าเป็นผู้มีคุณธรรม นั่นก็คือได้แก่บุคคลที่ อัตกอกุมอักรมะกุมอินดัลลอฮ์ คนที่จะมีเกียรติที่สุดในทัศนะแห่งอัลลอฮ์ตะอาลานั่นก็คือผู้ที่มีคุณธรรมผู้ที่มีความยำเกรง มาสู่หลักแห่งการตักเตือนกันในวันศุกร์ว่า อิมติซาลุลอาวามิร วะจตินาบุนนาวาฮี ก็คือจะต้องปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ตามกรอบที่อิสลามกำหนดออกห่างและละเว้นในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามโดยเด็ดขาด นั่นแหละก็เรียกว่าคุณธรรมมันจะเกิดขึ้นถูกปลูกฝังในหัวใจของผู้ศรัทธา บ่มฟักความดีงามอย่างต่อเนื่องยาวนานเรียกว่าคุณธรรม แล้วมันจะออกมาในรูปแบบจริยธรรมก็คือการแสดงออกด้วยการกระทำพฤติกรรมของเราคำพูดของเราการคบค้าสมาคมกับผู้คนมันจะกลายเป็นจริยธรรมอันสูงส่ง ซึ่งนั่นคือการดะวะห์อันอิสลามอย่างสูงส่ง เพราะคนที่ไม่ใช่มุสลิมนอนมุสลิมเขาจะรู้จักเราเขาไม่ได้ชื่นชมในความเป็นศาสนาของเราแต่เขาจะชื่นชมบุคคลที่อยู่ในศาสนาของอิสลามก็คือมุสลิมอย่างเรา เวลาอยู่กับเขาเราทำตัวยังไงพูดยังไง ปฏิบัติตัวยังไง เสียสละกับเขาอย่างไร จังหวะเขาเรียกว่าแม็กซิมัม ที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างตัวเขากับตัวเรามันแค่ไหนควรจะพอแค่ไหนระยะความอันสมบูรณ์ ดังนั้นบุคคลเหล่านี้จึงเป็นคนมีเกียรติในทัศนะแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ แล้วเสร็จแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่า อินนัลลอฮะอาลีมุนคอบีร นั่นแสดงว่าอัลลอฮฺจะโฟกัส ไปที่พฤติกรรมแห่งเรา เนียดของเราที่อยู่ภายในจิตใจ นะครับคำพูดของเราที่พูดออกมาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงรู้ทั้งหมดเลยทีเดียวและรอบรู้ยิ่งต่อพฤติกรรมการกระทำต่างๆของเราเพราะฉะนั้นท่านที่เคารพครับ เมื่อสังคมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย วันนี้จุดอ่อนของมุสลิมเรา นั่นก็คือกระแส ที่กำลังถาโถม ในรูปแบบที่ไม่ต้องเจอกันตัวต่อตัว แต่อาจจะมองได้จากโซเชียล เยอะแยะมากมายก่ายกองเพียงแต่ผู้นำเอาความเนื้อความเหล่านั้นเนี่ย มาสู่การรับรู้ของเราบางทีเราก็หลงประเด็นไปกับเขา ความแตกแยกอาจจะเกิดขึ้นก็ดีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็ดี เพราะฉะนั้นท่านที่เคารพทั้งหลายครับ อัลลอฮ์บอกแล้วนะว่าอินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม ดังนั้นเราท่านทั้งหลายในทุกคุตบะห์ของวันศุกร์อิตตะกุลลอฮ์จึงเป็นรุกลสำคัญถ้าไม่มีคุตบะห์นั้นใช้ไม่ได้ อัลลอฮ์พยายามเตือนให้เรามีความเป็นคุณธรรมให้ได้ ว่าจะสามารถอยู่กับมุสลิมต่อมุสลิมได้ให้ดีเลยถึงดีเลิศ อยู่กับคนที่ไม่ใช่มุสลิม แต่เขามีความปรารถนาดีกับมุสลิมอัลฮัมดุลิลละห์ เว้นระยะห่างในการปฏิบัติได้ทั้งหมด ไม่ใช่มองคนที่ไม่ใช่มุสลิมเป็นคนไม่ดีเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยพระองค์ได้สร้างความแตกต่างขึ้นมาไงให้เรานั้นได้ใช้ศิลปะในการดำเนินชีวิตอยู่กับเขายังไงให้ได้ อยู่กับเขายังไงให้ดี ให้ได้และให้ดี โดยที่ไม่ผิดหลักการของอัลอิสลาม พหุวัฒนธรรมจึงเกิดขึ้นในสังคมเรา ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ก่อนที่จะหมดคุตบะห์วันนี้ผมจะฝากหะดีษไว้อีกต้นหนึ่งซึ่งมาตอบรับความรู้สึกของพวกเรา เมื่อสักครู่เรารู้และหลักการอัลฮุจุรอตองค์การที่13ที่ได้อัญเชิญเมื่อสักครู่ มันคือปฐมบทแห่งการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางความแตกต่าง แล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางความรู้สึก ที่มันจะนำพาไปสู่ความเสียใจหรือความสมหวังก็ตามโดยใช้หลักการอัลอิสลามเรื่องของคุณธรรมเข้ามาเป็นตัว กำกับดูแล หะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้นำคำสอนของญิบรีล อันเป็นเทวทูตแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่นำพระองค์การจากอัลลอฮ์มาสู่รอซูล ญิบรีลมาเตือนท่านรอซูลุลลอฮ์ไว้3เรื่อง วันนี้ผมขอฝากกับพี่น้องชาวหาดใหญ่ อัลฮัมดุลิลลาห์ ที่อัลลอฮ์ตะอาลาฮิดายะห์ได้มาเจอกัน ญิบรีลบอกกับนบีอย่างนี้ครับ อิชมาชิตะ วะอินฟะอินนะกะมัยยิตุน จะทำอะไรก็ทำไปเถอะชีวิตเนี่ยจะอยู่ยังไงจะใช้ชีวิตยังไงก็ทำไปมาชิตะในสิ่งที่เจ้าพึงปรารถนา จะกินข้าวจะท่องเที่ยวจะทำงานจะอะไรก็ว่าไปอิชมาชิตะดำเนินชีวิตไปตามที่เจ้าปรารถนาต้องการ ฟะอินนะกะมัยยิตุนแต่ให้รู้ไว้นะ ว่าสุดท้ายเจ้าต้องตาย มาชาอัลลอฮ์ ประโยคเดียวแห่งคำสอนมันทำให้เราได้รับรู้อะไรบ้างครับ อิชมาชิตะทำไปดิอยากทำอะไรทำไป อยากจะโกงใครโกง อยากจะดีกับใครดีอยากจะทะเลาะกับใครทะเลาะแต่ฟะอินนะกะมัยยิตุนต่อสำนึกไว้นะว่าเจ้าต้องตาย แล้วลีมาบะดัลเมาสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากตายก็คือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ของการทำในวันนี้ นี่คือสิ่งหนึ่งประการแรกที่ญิบรีลมาสอนนบี วะฮบิบมันอะฮบับตะวะฮบิบมันชิตะ ก็รักใครจะชอบใครชอบไปเลย มันชิตะที่ท่านต้องการ จะรักจะชอบ ฟะอินนะกะมุฟาริกุฮูแต่ให้รู้ไว้นะรักแค่ไหน ปรารถนาดีแค่ไหนสุดท้ายมันจะต้องแยกจากกันไม่แยกเป็นก็แยกตาย มาชาอัลลอฮ์ บางคนทุ่มเทความรักทั้งหมดถึงแม้ว่ามันจะผิดหลักการก็ช่าง ถึงแม้จะทำให้พี่น้องทะเลาะกันแต่เราไปรักอีกคนหนึ่ง อะไรต่างๆเหล่านี้มาชิตะมันชิตะ สิ่งบุคคลที่เจ้ามีความประสงค์ทำเถอะรักไป ฟะอินนะกะมุฟาริกูฮูสุดท้ายจะต้องแยกจากกันนะรักแค่ไหนก็ไม่จีรัง และสุดท้ายที่ท่านญิบรีลมาสอนนบีก็คือ วะมัลมาชิตะทำอะไรก็ได้ทำไปเลยอามัลของท่าน ฟะอินนะกะมัจซีบิ แต่สุดท้ายพฤติกรรมต่างๆที่ทำนั้นจะได้รับการตอบแทนทั้งสิ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องดีหรือสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องเลวร้ายก็ตามมัจซีบิฮีพฤติกรรมเหล่านั้นถูกตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอน มาชาอัลลอฮฺอัลฮัมดุลิลลาห์ สามคำเตือนนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลา มันคือตัว ซิจนุนมันคือกรอบมันคือคุกตารางสำหรับมุมินที่จะต้องอยู่ในบริบทแห่งการดำเนินชีวิตต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่ อย่าใช้ชีวิตกันจนกระทั่งว่าเลยเถิด อย่ารักใครจนกระทั่งว่าลืมไม่ลืมหูลืมตาจนกระทั่งลืมศาสนา อย่าไปทำอะไรตามอารมณ์ไฟต่ำตามกระแสสังคมจนกระทั่งลืมว่านี่คืออิสลาม นี่คือสิ่งที่ต้องถูกตอบแทนจากผู้เป็นเจ้าเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นที่เคารพท่านที่เคารพทั้งหลายครับในคุตบะห์วันนี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่จะเตือนตัวผม และเตือนท่านทั้งหลายเพื่อให้ได้รับสิ่งที่เป็นแนวทางอันที่งดงามที่สุดอิสลามของเราสูงเด่น หลักการของเราสมบูรณ์อิสลามคุยทุกเรื่อง อิสลามคุยแม้กระทั่งเรื่องการกินการนอน อิสลามได้บอกถึงเรื่องการอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรม อิสลามพูดถึงอัดดีนิวัดเดาละ อิสลามพูดถึงเรื่องการเมืองศาสนากับการเมืองการปกครอง อิสลามมีไว้ด้วยความสมบูรณ์ทั้งหมดขอพี่น้องได้ค้นคว้าขอพี่น้องท่านทั้งหลายได้หยิบนำสิ่งเหล่านี้มาสู่การนำการมาปรับจูนชีวิตของเราให้ได้รับความผาสุกจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาล ให้ได้ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
آمين آمين.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقد قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر الإسلام يا رب العالمين. اللهم افتح علينا ولمن حضر معنا باب كل خير كما فتحته على أنبيائك وأوليائك وعبادك الصالحين يا رب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.